บัดนี้ถึง เวลาฟังธรรมะ ให้ญาติโยม ตั้งอกตั้งใจ ฟัง สะสุสังรปเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา วันนี้จะสนทนาในเรื่องความจริง อยู่กับความจริงไม่เป็นทุกข์ อยู่กับความจริงไม่ต้องกลัวอะไร อยู่กับความเป็นจริงไม่ต้องไปได้รับความเดือดร้อน การที่เราไม่อยู่กับความเป็นจริง เนี่ยเราได้รับความเดือดร้อน เราย่อมเป็นทุกข์ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการโกหกหลอกลวงของตัวเรานี่แหละ ตัวเราต้องจริงซะก่อน ถ้าเราจริงแล้วรักษาชีวิตให้พ้นภัย แต่ถ้าเราไม่จริงเนี่ยรักษาชีวิตไม่พ้นภัยหรอกย่อมตกไปในสถานที่ชั่ว เพราะว่าความจริงเท่านั้นแหละ มันจะรักษาพยุงชีวิตเราให้พ้นภัย แต่คนที่ ตรงกันข้าม คิดก็ ชั่วทำก็ชั่วพูดก็ชั่ว บุคคลเหล่านี้ จะหาความสุขไม่ได้ทั้งปัจจุบัน และอนาคต ตลอดถึงเบื้องหน้าและในปรโลก ไม่ได้หรอก เพราะคนโกหก ก็คือคนไม่มีคุณธรรม คนไม่มีคุณธรรมทำได้หมดแหละ ทำเพราะความอยากดิ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากทำอะไรทำได้หมดแหละ ยิ่งไม่มีคุณธรรมด้วยรีบแสดงละครได้เยอะแยะไปหมดเลย สังคมปัจจุบันนี่เห็นไหมหลอกง่ายเพราะอะไรเพราะไม่มีความจริงต่อกันนี่ ไอ้คนนึงก็อยากจะได้ก็ต้องแสดงละครไป ไอ้คนนึงก็อยากจะได้มันไม่มีใครหรอกที่จะได้ให้อะไรเปล่าๆสำหรับเรา และของดีๆนั่นเขาไม่จะมาให้เราหรอกเขาก็ไปให้ลูกหลานเขาไปให้วงตระกูลเขาเขาไม่เอามาถึงเราหรอกไอ้ถึงว่าถึงเราเนี่ยเพราะเขาหวังประโยชน์ต่อเราล่ะ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายดาย โดยการไม่กระทำของเรา เราอยากได้อะไรเราก็ทำมันนั้น เราอยากได้บุญก็ทำบุญ เราอยาก ได้เงินก็ต้องทำงาน อยากได้ดีอยากเป็นคนดีก็ต้องละชั่ว อยากให้คนอื่นตรงไปตรงมากับเราเราก็ต้องตรงมาตรงไปกับเขาเราก็ต้องมีสัจจะรักษาสัจจะของเราให้มั่นคงพูดอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น รักษาคำพูดนั้นให้เป็นคำสัตย์ เมื่อเราตรงไปตรงมามันก็จะได้ผลประโยชน์ที่ตรงไปตรงมา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทาน สัจจังเวอมตะวาจา วาจาที่ จริงนั่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ตาย คือตายจากความดีอ่ะ ไอ้คนไม่มีสัจจะเนี่ย พูดแล้วทิ้งพูดแล้วทิ้งพูดแล้วทิ้งเนี่ย มัน ไม่เกิดประโยชน์อะไรก็เรียกเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อ บางคนนี่มีไอเดียดีมีนโยบายดี มีคำพูดดีเก่งสร้างภาพเก่ง โลกนี้สังคมนี้มันอยู่กับความสร้างภาพดิ ที่คนเชื่อ คนจนบางทีสร้างภาพบอกว่ารวย คนรวยสร้างภาพบอกว่าจน มันไม่มีอะไรพอดีสักอย่างอ่ะแต่ถ้าอยู่กับความเป็นจริงเนี่ย ซื่อสัตย์สุจริต แล้วเราก็ตรงต่อพระธรรมคำสั่งสอนตรงต่อธรรมชาติเราก็อยู่เป็นสุขนี่แหละ เราชอบก็บอกว่าชอบเราไม่ชอบเราก็บอกไม่ชอบก็ไม่ฝืนทำไม ไม่ชอบแบบนี้นะไม่ชอบคนขี้เหล้านะไม่ชอบคนเล่นการพนันนะ ไม่ชอบคนโกหกนะคนไม่มีสัจจะนะถ้าพูดกันตรงไปตรงมา เพราะเราไม่หวังประโยชน์อะไรกับใครนี่ ไอ้คนนี้มาหาเราก็บอกว่าอย่าโกหกนะ เราดูแล้วว่าคบไปคนโกหกก็มีสันดานโกหกนั่นแหละคนจริงก็คือความจริงเราดูได้นี่ดูจากกิริยาท่าทางคำพูดเนี่ย เรารู้นี่ทุกคนมีสติมีปัญญาทั้งนั้นแหละอย่าไปมีความเกรงใจ เราเห็นอย่างไรแต่ใช้กิริยามารยาท ของคุณธรรมซะหน่อย พูดอ้อมๆหน่อย แล้วเราก็ไม่ทำด้วยเราก็ไม่คบหาสมาคมด้วย เรารู้ไอ้นี่นักเลงเที่ยวกลางคืนไอ้นี่นักเลงการพนันไอ้นี่นักเลง หัวไม้ไอ้นี่ขี้เกียจ ไอ้นี่หวังประโยชน์ เอาแต่ได้ อะไรอย่างนี้เรารู้นี่ ดูรู้เราก็ไม่คบ สัญลักษณ์คือกิริยามารยาทของบัณฑิตเนี่ย เราดูรู้ ดูจากคำพูดดูจากการแสดง เรารู้ในทองคำเรารู้เนี่ยจับก็รู้เลยมันหนัก สีมันก็แวววาวทองชุบมันเบา แล้วสีมันก็กระด้าง พอชุบมาเนี่ยเราดูรู้นี่คนก็เหมือนกันแหละคนจริงคนแท้คนไม่จริง คนเทียมมิตรมิตรเทียมอะไรนี่เราดูรู้นี่ มิตรปอกลอก เราดูรู้อยู่ เพราะฉะนั้นดูรู้แล้วเราก็ไม่ไป คบหาสมาคมด้วย เราไม่ยุ่งด้วย ความจริงนี่นะมันรักษาชีวิตมนุษย์เนี่ยให้พ้นภัย ไม่ต้องไปติดคุกติดตารางไม่ต้องตกไปสู่นรกอเวจี เพราะความจริงนี่แหละ คิดดีจริงทำดีจริงพูดดีจริงเนี่ยแล้วภัยอะไรมันจะถึงตัวอีเวลานี้ไม่เป็นอย่างนั้น แห่กันไป ยกย่องคนรวยคนมีฐานะสรรเสริญถึงชั่วก็สรรเสริญ ไม่ใช่ยกย่องคนดี ไม่ได้ยกย่องคนดีไม่ได้รักษาคนดี ยกย่องคนที่มีเงินมีทองมีตำแหน่งหวังจะไปพึ่งเขาเนี่ยที่ยกย่องเพราะหวังไปพึ่งเขานั่นแหละ แต่เราไม่ต้องหวังจะไปพึ่งใครเขาเลยอยู่แต่เราเนี่ยอยากได้เราก็ทำมาสิ อยากได้เงินเราก็ทำงาน อยากได้ความสุขเราก็ทำความดีสะสมบุญ ให้เป็นเนื้อนาบุญทำความดีสะสมไว้ให้เป็นเนื้อนาบุญของชีวิต เราก็มีความสุข เราอยู่กับความจริงเราจะมีความสุข เราคบคนจริงเราก็มีความสุข แต่ตรงกันข้ามถ้าเราไปคบไอ้พวกกะล่อนในพวกโกหกหลอกลวงเนี่ยมีแต่ความทุกข์แหละ ถ้าเราจริงไปเขาก็จริงมาแหละ แต่ถ้าหลอกไปเขาก็หลอกมานั่นแหละ คนเราเนี่ยมันรู้ ไม่ต้องไปคิดอะไรมันหรอก จะมีวาทศิลป์อย่างไรก็ช่างเถอะ ถ้าดูรู้ไอ้นี่จริงหรือเท็จเนี่ยก็ดูรู้เพราะฉะนั้นสังคมเวลาเนี่ยมันเป็นสังคมหัวโขนเนี่ย ปั้นหน้าปั้นตากัน เข้าหากันใส่หัวโขนเข้าหากัน ยิ้มแย้มแจ่มใสกันก็บอกว่าปากเป็นมิตรจิตเป็นศัตรูไอ้นี่แหละ เพราะคนขาดคุณธรรมเนี่ยปากเป็นมิตรจิตเป็นศัตรูปากนี่หวานเชียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคำ พูดอยู่ว่า คนเราเนี่ย จะจริงเท็จอย่างไรพูดเป็นปิยวาจาอย่างไรก็ต้องดูข้อเท็จจริงด้วยนะ มันมีหลักอยู่ว่า มัทุพานี มีคำพูดประดุจดังเหมือนน้ำผึ้ง บุพพานี มีคำพูดเหมือนดอกไม้สด จริงหรือเท็จ ดอกไม้สดแสดงอาการจะเหี่ยวจะแห้งจะสดบอก เพราะฉะนั้นคำว่าคำปิยวาจาต้องเป็นคำจริง แล้วก็ต้องมาจากใจจริงๆแล้วก็ต้องตรงไปตรงมาประกอบความจริง หวานอย่างเดียวไม่ได้ หวานอย่างเดียวเป็นพิษ คนปากหวานเป็นพิษอย่าไปหลงไอ้พวกพูดปากหวานจน หวานจนเกินนะ ไม่ต้องไปหวานแล้วเรามี สันดานอย่างไรเราก็รู้อยู่นี่ ถ้าพูดเป็นปกติทำเป็นปกติ ไม่ต้องไป ดัดจริตติดสันดาน เป็นอย่างไรเผ่าพันธุ์อย่างไรก็รู้อยู่แหละ เราไม่ต้องไปแสดงละคร เวลานี้แสดงละครกันเยอะ ไปดูละครมากแสดงละครกันเยอะ มาเลยทำชีวิตให้เน่า ทำชีวิตให้ เปล่าประโยชน์ ชีวิตคนเราไม่เกิน100 ปีตายหมดตายจากกันหมดเลยจะไปลบกันจะไปแย่งกันจะไปทะเลาะกัน จะไปเบียดเบียนกันทำไมนี่ สถาบันครอบครัวก็เหมือนกัน ผัวเมียได้กันมาเนี่ย เริ่มต้นก็บอกรักกันปรารถนาดีต่อกัน พอมีลูกมีหลานเข้าเลยเอากลับลบกัน ลบกันเพราะไม่ตามใจกันเลย เพราะความไม่จริงใจต่อกันเพราะความไม่ตรงต่อกัน เพราะความไม่รักษาสัจจะนี่แหละ สัจจะเบื้องต้นตกลงอย่างไรก็ทำตามนั้น พออยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยลิ้นกับฟันมันกัดกัน เพราะฉะนั้นสถาบันครอบครัวเนี่ยต้องมีความอดทนสูง ต้องมีคุณธรรมเพียบพร้อม มีเมตตาเป็นสำคัญ มีการให้อภัย มีการเห็นอกเห็นใจ ระลึกถึงความดีแต่ก่อนเก่า แต่ที่มันพัง ลบราค่าฟันกันที่มันพัง ต้องอย่าล้างกันไปก็เพราะความไม่จริง ความไม่จริงดีไม่จริงเป็นทองชุบถ้าเป็นทองแท้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันก็เป็นทองแท้นั่นแหละ สามีภรรยา เป็นเรื่องสำคัญ บางคนก็ชอบเอาไฟในออกนอกบางคนก็เอาไฟนอกเข้าใน ก็เลยอยู่กันไม่ได้ อยู่ให้มีคุณธรรมทำหน้าที่ตรงไปตรงมา เป็นหน้าที่ภรรยาก็ทำในหน้าที่ของภรรยา อย่าเที่ยวเอาไฟในออกไปข้างนอกอย่าไปนินทาสามีไปนินทา ภรรยาอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปเที่ยวหรอกไอ้เนี่ยคนเราเป็นลักษณะนี้ รู้ในตัวเองไม่พอกลับไปประจานตัวเองเลยนี่ก็เรียกคนโง่ ถ้าไม่โง่เลยเอา ไฟในออกไปนอกทำไมแล้วก็ไฟเรื่องคนอื่นก็ไม่ต้องเอาเข้ามา เรื่องใครจะเป็นจะดีจะชั่วอะไรไม่ต้องเอามาคุยในครอบครัวเรา เราคุยเฉพาะครอบครัวเรานี่แหละ อะไรบ้างขาดอะไรบ้างเกิน อะไรที่ควรจะช่วยกัน ลูกมีปัญหา ลูกเรียนมีปัญหาการเงินการทองมีปัญหาก็ต้องช่วยกันเลย ช่วยประคับประคองช่วยกันแสวงหาช่วยกัน มันก็ไปได้นั่นแหละเรือ ต้องช่วยกันแจวช่วยกันพาย นั่งเฉยๆไม่ได้หรอก เรือไม่แล่นดีไม่ดีจะจมเอา เพราะฉะนั้นจะทำหน้าที่ของตน ให้สมบูรณ์นี่แหละมันจะทำชีวิตให้แล่นไกล ชีวิตเราอยู่ได้เพราะความตั้งใจ จริง ที่จะ นำชีวิตให้สู่พ้นภัยได้ สถาบันครอบครัวเนี่ย เป็นหลักสำคัญเลย สถาบันครอบครัวพร้อม แม้แต่งานสังคมก็พร้อมไปด้วย แต่สถาบันครอบครัวล้มเหลว อย่างอื่นก็พลอยล้มเหลวไปด้วย เพราะว่ามันไม่พร้อมจะไปทำอะไร จิตอาสาก็ดี อย่าเป็นพวกอาสาพวกสังคมสงเคราะห์ติดกระแสสังคมก็ดี ติดกระแสสังคมจนลืมตัวลืมตนลืมทรัพย์ลืมสถานะลืมหน้าที่เนี่ย บรรลัยแหละ สถาบันครอบครัวบรรลัยแหละบางคนก็เอาเพื่อนฝูง แต่ไม่เอาลูกเอาเมีย ไม่ดูแลลูกเมียไปดูเอาแต่เพื่อน ไอ้พวกนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้ มันต้องรู้หน้าที่เพื่อนก็เอานั่นแหละ เอาที่เป็นกัลยาณมิตรแหละเพื่อนกินไม่ต้องไปเอาหรอก มาบ้านกินแต่เหล้าเมาแต่ยาไม่ต้องไปคบมันหรอก ชวนกันไปเล่นไปชวนกันไปเที่ยวกลางคืนชวนกันไปเที่ยวเตะสารเทเคเมาอ่ะมันไม่ใช่บัณฑิตไอ้พวกนี้ ใครก็ช่างนะ ถ้าทำตัวลักษณะเหล่านี้เนี่ย มันจะทำให้ความหายนะมาถึงตัวเรา บางคนก็อ้างเนี่ย กินเหล้าเมายาเพราะเพื่อนไอ้เพื่อนดีๆทำไมไม่คบอ่ะไอ้เพื่อนที่ไม่กินเหล้าเมายาทำไมไม่คบ แล้วจะไปคบทำไมพวกกินเหล้าเมายาจะไปคบทำไม มันไม่เกิดประโยชน์อะไรนี่ แล้วเอาเงินที่ไปซื้อเหล้าเมายาซื้อกัญชาซื้ออะไรมากินกันเนี่ยเอาไปให้ลูกเรียนหนังสือเอาไปให้ลูกได้กินขนม เอาไว้ภรรยาได้ไปซื้อไอ้นั่นซื้อไอ้นี่มาเก็บไว้ในเอาไว้กิน ในวันข้างหน้าไม่ดีกว่านะ เช้าก็กินเย็นก็กินเที่ยงก็กิน แล้วมันจะเป็นคนดีได้ยังไง อยากทำดีแต่ตัวเองไม่พัฒนาเนี่ย มันจะใช้ได้ที่ไหน เราอยากทำดีเนี่ยแต่ตัวเราไม่พัฒนา เรารู้ดีรู้ชั่วว่าไอ้นี่มันไม่ดีแล้วทำไมเราไม่ทำ แล้วทำไมเราไม่พัฒนา เราพยายามเรียกร้องความถูกต้องเราพยายามจะทำความดีพยายามจะทำให้ สังคม พยายามจะอุทิศตน ชีวิตให้กับสังคมแต่ตัวเราไม่พัฒนา ตัวเราไม่ดูแล ตัวเรายังไม่รักตัวเราแล้วใครจะไปทำอะไรได้ ทำไม่ได้หรอก คนเรามันต้องมีสติมีปัญญาพิจารณาตัวเองให้ถึงพร้อมซะก่อน พร้อมด้วยกายพร้อมด้วยวาจาพร้อมด้วยใจ ให้มันถึงพร้อมซะก่อน แล้วจึงจะออกวิ่งไปข้างนอกทำไมพร้อมอย่าออกไป นี่แหละบางคนนะเด็กบางคนนะ เพื่อนพาไป เพื่อนทำให้เสีย และเพื่อนดีๆทำไมไม่คบอ่ะ ไปคบไอ้เพื่อนเลวๆคบทำไม มันอ้างอ่ะข้ออ้างอ่ะไอ้พวกเราชั่วแต่เราใฝ่ชั่วนี่แหละ ไม่ต้องไปอ้างใครหรอกบางคนอ้างเพื่อนมาบ้าน ต้องกินเหล้าเมายาไอ้นี่ชั่วในความคิดชั่วเนี่ยไอ้ดำริไอ้คิดเรียกวิชาทิฏฐิคิด ผิดเห็นผิด มันไม่ถูกต้องอ่ะ เอาเวลากินเหล้าเมายาไปทำประโยชน์นะรู้ว่าจนเรื่องเงินไม่พอแล้วทำไมไม่พัฒนาลดในสิ่งที่ไม่ควรทำการกินเหล้าเมายาการไปเล่นการพนันการเที่ยวกลางคืนการออกสังคมเนี่ยเราไม่พร้อมเราออกไปทำไมไปทำทำไม มันเกิดประโยชน์อะไรดูข้าวในหม้อ ดูกับข้าวในบ้าน ดูเสื้อผ้าดูเครื่องกินเครื่องใช้ในครอบครัวเนี่ย ให้มันพร้อมซะก่อน ไอ้อ้างเพื่อนอย่าอ้างนะคบไปเพื่อนดีๆกัลยาณมิตร แนะนำในทางที่ดีทำในทางที่ดีแต่ถ้าวันมากินเหล้าเดี๋ยววันมากินเหล้าไอ้พวกนี้เพื่อนอย่างนี้ไม่ต้องไปคบ กับบรรลัย เราทำให้เราบรรลัยโดยร่างกายทรุดโทรม เดี๋ยวก็เป็นมะเร็งเดี๋ยวก็เป็นตับแข็งเป็นมะเร็งในปอด เดี๋ยวก็ตายอย่างทรมาน เวลาจะตายมีใครมาเอาหรอก คนเรามันจะมาหาเราตอนมันกินได้แหละตอนพึ่งได้กินได้อาศัยเราได้มากันเต็มแหละ แต่พอเราจะพึ่งมันมั่งมันไม่มาหรอก มันเป็นลักษณะธรรมชาติ ของสังคมของคนบางกลุ่มบางเหล่า เป็นลักษณะเช่นนี้เพื่อนตายไม่ค่อยมีหรอกมีแต่เพื่อนกินเลยเพราะฉะนั้นน่ะใครอยู่ในภาวะอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงชีวิตซะ ดัดสันดานซะ อย่าไปคิดว่าไม่เป็นไร อย่าไปคิดเดี๋ยวค่อยทำอย่าถ้าอย่าคิดอย่างนี้แล้วอย่าเป็นคนเลย อย่าอยู่ในสังคมบัณฑิตเลย บางคนมียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีแต่ความประพฤติไม่เรียบร้อย ทุศีลทุธรรม ทำตัวมันก็จะเป็นนักสังคมสงเคราะห์แหละแต่ว่าพฤติกรรมมันไม่ดีสงเคราะห์ไม่ไหวหรอก เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะพระพุทธเจ้าจึงให้คบกับบัณฑิตไง ไม่คบกับคนพาลไงพอไปคบกับคนพาลไปคบกับพวกกินเหล้าเมายามันก็เป็นอยู่ในกลุ่มนั้นแหละ ไม่ฟื้นออกมาหรอกอยู่ในของเน่ามันก็เน่ากันไปด้วยแหละ ถ้าเราไม่ทำตัวให้เน่าเราก็ดีดออกมาสักสิ ทำไมจะต้องไปทำอย่างนั้นอายุป่านนี้แล้วเดี๋ยวก็ตายเนี่ย แล้วไปทำทำไม ฟื้นออกมาดีดออกมาเดินในทางที่ถูก เดินในทางที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน อบายมุขทั้งหลายให้ละให้เลิกไปซะ ชีวิตเราก็เป็นสุขเงินก็เหลือ เวลาก็ทำประโยชน์ได้พักผ่อน ไม่ต้องไปนั่งสมาคมกับของมันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวไม่เคยพูดนะ จะไม่ค่อยพูดนะไอ้เรื่องอบายมุขไอ้เรื่องกินเหล้าเมายานะไม่ค่อยจะพูดแต่ดูแล้วต้องพูดบ้าง แต่ไม่ได้ห้ามนะ ใครอยากกินก็กินไปใครอยากทำอะไรก็ทำกันไปเพราะห้ามก็มีใครฟังหรอก เพราะนั้นไม่ต้องห้ามใครอยากทำอะไรก็ทำไป พระมีหน้าที่เผยแผ่หลักธรรมะชี้ดีชี้ชั่ว อัญเชิญศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามา ไอ้ทำอย่างนี้มันไม่ดีนะทำอย่างนี้เป็นบาปนะทำอย่างนี้มันเป็นโทษนะก็บอกให้ฟัง ส่วนโยมจะตามหรือไม่ตามเรื่องของโยม ไม่เกี่ยวกับอาตมา อาตมาชี้แจงแสดงไขตามหลักการอนุบุพพิกาถา ว่าด้วยบุญว่าด้วยบาปว่านรกหรือสวรรค์ว่าดีว่าชั่วคุณและโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์มีเหตุมีผล ว่ากันไป เมื่อทำแล้วญาติโยมจะเอาไปใช้ก็ดี โยมไม่เอาไปใช้ก็ตามเถอะ แต่พระมีเจตนาบริสุทธิ์ ที่จะชี้แจงแสดงไข ยกสาธกหยิบยกเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเป็นนานาสารธรรม โดยเฉพาะ ธรรมะลอยลม ลอยมาทุกเช้า ว่างเวลาไหนทำเวลาไหนก็ลอยมา เพราะวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ลอย เพราะอนิจจังความไม่เที่ยงเนี่ย ความตายเป็นของเที่ยงแท้ ความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นเรื่องเที่ยงแท้เป็นเรื่องธรรมชาติมันถึงมาแหละ อาตมาในช่วงนี้ก็สังขารล่วงโรยไปเยอะ อายุมันก็ล่วงโรยไป เพราะฉะนั้น การเจ็บการป่วยมันก็มากขึ้น แต่ก็ทำ ในสิ่งที่ทำได้ หน้าที่ของ ทาสพระพุทธศาสนาทาสของพระพุทธเจ้า เป็นทาสพระพุทธเจ้าเนี่ยนับเป็นดาบุญที่สูงสุด คือได้นำศาสนธรรม คำสั่งสอนออกไปเผยแผ่ออกไปกระจาย ออกไปสู่ญาติโยม ญาติโยมไปมาหากันลอยลมไปเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเยอะ ไปทางลอยลมไปทางเฟซบุ๊กบ้างไปทาง YouTube บ้างไปทางออนไลน์บ้างไปทางอะไรก็แล้วแต่มันสื่อสารได้ง่าย โยมก็ฟังไป ลอยมาโยมก็ฟังไปโยมไม่ฟังก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลอยลมมาโยมฟังก็ได้ประโยชน์โยมไม่ฟังก็ไม่เป็นไร เพราะอาตมาก็ทำตาม การเปิดเรามีหน้าที่ที่จะต้องกระทำเผยแผ่หลักธรรมะ ฉันข้าวโยมบิณฑบาตออกบิณฑบาตญาติโยมใส่ข้าวให้ฉัน อยู่อาศัยเคหสถานค่าน้ำค่าไฟได้มาจากศรัทธาภาษาท่าของญาติโยมทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเป็นพระก็ต้องทำงานทำหน้าที่ของความเป็นพระสมณะบรรพชิตรักษาธรรมรักษาวินัยสิ่งใดเป็นประโยชน์หน้าที่ในตรงก็คือการเผยแผ่หลักธรรมะชี้แจงแสดงไขสิ่งใดผิดก็อย่าทำสิ่งใดถูกก็ทำกันไปแนะแนวในตามให้เกิดธรรมจริยาให้ใจ ได้บริสุทธิ์ให้ใจมีศีลให้ใจมีธรรมสังคมก็จะได้ พัฒนาไปสู่ความเจริญ ตรงกันข้ามเพราะคนไม่มีคุณธรรม คนรู้ธรรมะแต่ไม่นำปฏิบัติให้เป็นสัมมาทิฏฐิ มันก็เลย ไม่เกิดประโยชน์อะไร คนรู้ดีต้องทำดีคนรู้ชั่วต้องละชั่วไอ้นี่ เป็นหลักสำคัญ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย การฟังธรรมะก็ดีการสนทนาพูดคุยกัน ก็จะทำให้เกิดปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟังการอ่านการเรียนการปฏิบัติมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ ญาติโยมก็จะสืบทอดอายุพระศาสนาก็ต้องอาศัยเรียนธรรม ฟังธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อจะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ความทรงจำในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า จากพระไตรปิฎกที่พระท่านชวนมาโยมจำไว้ และโยมก็ไปถ่ายทอดให้ลูกให้หลาน เพื่อเป็นประโยชน์พุทธศาสนาก็จะได้สาวไปนะ ไม่ต้องว่าศาสนามันเป็นประจำชาติกับประจำใจของเรานี่แหละ พอประจำใจแล้วเราก็สู่ไปสู่ลูกสู่หลานเราก็เล่ากันต่อไปต่อไปศาสนามันก็จะไม่สั้น คำสอนพระพุทธเจ้าก็จะไม่สาบสูญเพราะมันทรงจำไว้ในใจ คำสั่งสอนต้องจำไว้ในใจ และก็ค่อยๆ ขยายผลออกไป แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ รักษาพระพุทธศาสนาให้สถาพรได้เพราะการสืบทอดในความทรงจำแล้วนำปฏิบัตินี่แหละญาติโยม นำปฏิบัติไม่ต้องรู้มากหรอก รู้เพียงแค่ไม่รู้ชั่วไม่ทำชั่วรู้ดีให้ทำดีนี่แหละศีลห้าข้อก็พอ ถือนะถือให้ สะอาดถือให้จริงให้จังศีลห้าเนี่ยใครปฏิบัติศีลห้าได้ละเว้นศีลห้าได้ทำศีลห้าบริสุทธิ์ครบถ้วนบริบูรณ์เนี่ยโสดาบันได้ทันทีแหละได้ทันทีแหละเพราะมันละอกุศลกรรม10และประกอบกุศลกรรม10ประการ นี่แหละได้ทันทีเปิดทวารกายทวารวจีทวารมโนทวารสุจริตอันนี้เป็นบอกเกิดแห่งบุญเป็นเนื้อนาบุญของมรรคผลและนิพพานเลยเลยโยม เอาละพูดคุยกันมานานแล้ววันนี้ขอให้ญาติโยมฟังแล้วก็นำไปคิดนำไปไต่ตอง สิ่งใดที่พอทำได้ก็ทำ สิ่งใดคิดว่าทำไม่ได้ก็อย่าไปหลอกตัวเอง ทำในสิ่งที่มันทำได้บุญกุศลมันเกิดขึ้นที่ใจ มันเกิดที่ในการตั้งใจศรัทธาบริสุทธิ์บุญก็เกิดขึ้นอย่าไปเสแสร้งแกล้งทำการเสแสร้งแกล้งทำมันเป็นบาป มันเป็นกรรมต้องโกหกไปเรื่อยคนโกหกก็โกหกไปเรื่อยแหละคนพูดความจริงมันก็จริงไปเรื่อยแหละไม่ต้องกลัวคนพูดความจริงไม่ต้องกลัวอะไร แต่ถ้าคนชอบโกหกเนี่ยพูดไปไม่รู้พูดอะไรมั่งแล้วดีไม่ดีโกหกเป็นหลักคอตัวเองอะนะ เป็นหลักคอตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็ ให้พูดแต่สิ่งที่จริงทำในสิ่งที่จริงสิ่งที่ดีให้ทำสิ่งที่ชั่วให้ละ อันนี้แหละให้คนทำ แล้วมันจะทำให้ชีวิตเราเจริญ ข้อสำคัญที่สุดคือตรงไปตรงมา ตรงต่อพระธรรมปฏิบัติตรงต่อพระธรรม อย่าไปเอาความคิดใครมาว่า พระธรรมท่านสอนว่าอย่างไรก็ทำอย่างนั้น พระธรรมท่าน แนะนำอย่างไรให้ละอะไรทำอะไรเราก็ทำตามพระธรรม อย่าไปทำตามอารมณ์อย่าไปทำความเข้าใจของคนที่ไม่ได้เป็นอริยชน อริยะบุคคล จนเหล่านั้นเอาความคิดมา บวกเข้ากับคำสอนพระเจ้าเนี่ยไม่ได้หรอก คำสอนพระเจ้าเนี่ยประเสริฐเลิศกว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอริยสัจธรรม ใครทำได้ใครปฏิบัติตามก็ย่อมเป็นสุข คนปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ก็ไม่ไปเป็นโจรไม่ไปเป็นคนพาลไม่ไปเป็นคนชั่วไม่ต้องติดคุกไม่ติดตาราง ไอ้คนไม่ปฏิบัติตามไม่ประพฤติตามคำสั่งสอนพระเจ้าที่พระเจ้าห้ามไว้เนี่ยมันก็ไปเป็นโจร ก็ไปต้องติดคุกติดตารางไปเป็นคน ขาดดีไป เพราะฉะนั้นเราต้องการดีต้องรักษาดีไว้กับตัวของเรา ที่ยังได้กล่าวแล้วเนี่ย ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องสัจจะคือความจริงใจ และการกระทำทุกอย่างให้จริงจากความคิดให้จริงการกระทำให้จริงกับคำที่พูดเนี่ยชีวิตก็ย่อมไม่ตกอับชีวิตก็ไม่ต้องตกไปสู่อบายภูมิ เพราะความจริง ปฏิบัติดีจริงพูดดีจริงทำดีจริงดังนี้เป็นต้นขอเจริญพร